กลิ่นน้ำอบแรงในศาลาการเปรียวัดเก่าแก่ เสียงสวดมนต์แผ่วเบาคลอคล้าไปกับกลิ่นน้ำอบที่แรงจนแสบจมูก เรื่องเล่าขานถึงวิญญาณร้ายที่สิงสถิตณที่แห่งนั้นกลับมาหลอกหลอนผู้คนอีกครั้ง เมื่อความลับดำมืดในอดีตชาติถูกเปิดเผย ศาลาการเปรียญร้าง กลิ่นน้ำอบหอมฉุนรุนแรงลอยละล่องไปทั่วหมู่บ้านยามราตรี คล้ายจะมาจากที่ใดที่หนึ่งในวัดเก่าแก่ท้ายหมู่บ้าน ศาลาการเปรียญร้าง ข่าวลือแพร่สะพัดเร็วกว่าไฟลามทุ่ง ผู้คนต่างหวาดผวาไม่กล้าแม้แต่จะเฉียดใกล้บริเวณนั้นในยามวิกาลได้ยินว่ากลิ่นมันแรงขึ้นทุกวันนะยาย หญิงสาวคนหนึ่งกระซิบกระซาบกับผู้เฒ่าที่นั่งสีฟันอยู่ใต้ถุนบ้าน แสงตะเกียงริบหรี่ส่องประกายบนใบหน้าเหี่ยวย่นของผู้เฒ่า ข้าก็ได้ยินมาเหมือนกัน ว่ากันว่ากลิ่นน้ำมันมาจากวิญญาณร้ายที่สิงสถิตอยู่ในศาลาหลังนั้น ผู้เฒ่าตอบเสียงเครือ ดวงตาหรี่ลงเล็กน้อยราวกับกำลังนึกถึงเรื่องราวในอดีต เมื่อก่อนนานมาแล้ว ศาลาหลังนั้นเคยเป็นที่จัดงานศพของหญิงสาวคนหนึ่งที่เสียชีวิตอย่างกระทันหัน ว่ากันว่าเธอรักสวยรักงามมาก ชอบประพรมน้ำอบอยู่เสมอ เสียงซุบซิบนินทาดังระงมไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านจับกลุ่มคุยกันด้วยความหวาดกลัวบ้างก็ว่าเป็นกลิ่นของวิญญาณร้าย บ้างก็ว่าเป็นลางบอกเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้น หมอผีประจำหมู่บ้านถูกเชิญมาทำพิธีปัดเป่า แต่ก็ไม่เป็นผล กลิ่นนับยังคงลอยมาในยามค่ำคืน หนักหน่วงและรุนแรงกว่าเดิม พระสงฆ์รูปหนึ่งในวัด ตัดสินใจที่จะสืบหาความจริง ท่านเดินสำรวจรอบศาลาการเปรียญในเวลากลางคืน แสงจันทร์สาดส่องลงมาบนซากปรักหักพังของอาคารเก่าแก่ เงาไม้ทาดยาวดูน่าสะพรึงกลัวท่านสูดลมหายใจลึกๆ พลางรำลึกถึงพระธรรมคำสอน เพื่อให้จิตใจสงบและเข้มแข็ง ก่อนจะก้าวเท้าเข้าไปในศาลา ภายในศาลาการเปรียญมืดมิดอับชื้นและเต็มไปด้วยฝุ่นละออง กลิ่นน้ำอบแรงขึ้นจนแทบสำลัก ท่านพระภิกษุเดินสำรวจไปรอบๆอย่างระมัดระวัง พลางสังเกตสิ่งผิดปกติที่อาจเป็นต้นเหตุของกลิ่นประหลาดนั้น ทันใดนั้นเอง สายตาท่านก็เหลือบไปเห็นสิ่งหนึ่งที่วางอยู่บนแท่นบูชาเก่าๆ มันคือขวดน้ำอบโบราณที่มีลวดลายงดงามแต่เก่าแก่และผุกร่อน ท่านพระภิกษุหยิบขวดน้ำอบขึ้นมาพิจารณาอย่างละเอียด กลิ่นน้ำอบที่ออกมาจากขวดนั้นรุนแรงกว่าที่ท่านเคยได้กลิ่นมาก่อน มันไม่ใช่กลิ่นหอมสดชื่นเหมือนน้ำอบทั่วไป แต่มันเป็นกลิ่นหอมหวานที่แฝงไปด้วยความเศร้าสร้อยและความโหยหา ท่านรู้สึกเหมือนมีกระแสพลังงานบางอย่างแผ่ออกมาจากขวดนั้น ขณะที่ท่านกำลังพิจารณาขวดน้ำอบอยู่นั้นเอง ก็พลันได้ยินเสียงกระซิบแว่วมาตามลมเสียงนั้นเบาและเศร้าสรอย ราวกับเสียงคร่ำครวญของหญิงสาวที่กำลังร้องไห้ท่านภิกษุเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ พยายามจับใจความของเสียงนั้นช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย เสียงกระซิบนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิมท่านพระภิกษุรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว ท่านรู้ว่าเสียงนั้นมาจากวิญญาณของหญิงสาวที่เสียชีวิตในศาลาหลังนี้เมื่อนานมาแล้ว วิญญาณที่ยังคงติดอยู่ในโลกมนุษย์ด้วยความทุกข์ทรมานและความโหยหา ท่านพระภิกษุตัดใจที่จะช่วยเหลือวิญญาณดวงนั้น ท่านเริ่มสวดมนต์แผ่เมตตาจิต อธิษฐานขอให้วิญญาณของหญิงสาวจงไปสุคติภพพ้นจากความทุกข์ทรมานทั้งปวง การกลับมาของหมอผี กลิ่นน้ำอบไทยโชยมาแต่จมูกหมอผีชื่อดังเดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขา การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยธรรมดา แต่เป็นการเดินทางเพื่อสืบสวนเรื่องราวลึกลับที่ทำให้ชาวบ้านหวาดผวามานานนับเดือน ข่าวลือเรื่องวิญญาณร้ายอาละวาดความเจ็บป่วยประหลาด และเหตุการณ์เหนือธรรมชาติทำให้เขาตัดสินใจเดินทางมายังที่แห่งนี้ เมื่อมาถึงเขาตรงไปยังบ้านของผู้เฒ่าแก่ประจำหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่เคารพและรู้เรื่องราวต่างๆในอดีตมากที่สุด แสงตะวันยามเย็นสาดส่องลอดใบไม้ลงมากระทบใบหน้าเหี่ยวย่นของผู้เฒ่าที่นั่งรออยู่ใต้ถุนบ้าน กลิ่นสมุนไพรจางๆลอยมาจากหม้อต้มยาที่วางอยู่ข้างๆท่านหมอผีมาถึงจนได้ ผู้เฒ่าเอ่ยทักด้วยน้ำเสียงแหบพร่า แต่แฝงไปด้วยความยินดีข้ากำลังรอท่านอยู่พอดี เรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของเรา มันเกินกำลังที่คนธรรมดาจะรับมือได้แล้ว หมอผีโค้งศีรษะให้เล็กน้อยเป็นการเคารพ ก่อนจะนั่งลงตรงข้ามกับผู้เฒ่า ผมได้รับทราบเรื่องราวจากชาวบ้านแล้วครับ ว่ามีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นมากมาย ผมจึงอยากจะขอความรู้จากท่านผู้เฒ่าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวัด และศาลาการเปรียญ ผู้เฒ่าพยักหน้าช้าๆเรื่องของวัด มันมีมานานนับร้อยปีแล้ว ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของเราอพยพมาตั้งรกรากที่นี่วัดเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน เป็นที่พึ่งยามทุกข์ยาก ส่วนศาลาการเปรียญก็สร้างขึ้นพร้อมๆกับวัด เป็นที่ที่พระสงฆ์ใช้สอนธรรมะและประกอบพิธีกรรมต่างๆ ผู้เฒ่าเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงที่เบาลง แต่สิ่งที่ท่านต้องรู้ก็คือวัดแห่งนี้มีตำนานเล่าขานกันมาว่า ตำนานว่าอย่างไรหรือครับ หมอผีถามด้วยความสนใจตำนานเล่าว่าในอดีต มีหญิงสาวคนหนึ่งถูกใส่ร้ายว่าเป็นแม่มด และถูกชาวบ้านนำตัวมาลงโทษที่ศาลาการเปรียญแห่งนี้ นางถูกทรมานอย่างแสนสาหัสก่อนจะสิ้นใจตายด้วยความเจ็บปวดและแค้นเคือง วิญญาณของนางยังคงวนเวียนอยู่ในวัดแห่งนี้ คอยตามล้างแค้นคนที่เคยทำร้ายนาง ผู้เฒ่าตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือหมอผีขมวดคิ้วแล้วเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นตอนนี้ เกี่ยวข้องกับวิญญาณของหญิงสาวคนนั้น หรือเปล่าครับข้าก็ไม่แน่ใจ แต่ตั้งแต่มีข่าวลือเรื่องการขุดพบของเก่าในวัด ชาวบ้านก็เริ่มเจ็บป่วยล้มตายอย่างไม่ทราบสาเหตุ บางคนก็เห็นเงาประหลาดในเวลากลางคืน บางคนก็ได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวน ผู้เฒ่าส่ายหน้าอย่างเหนื่อยหน่าย ข้าแก่เกินกว่าจะรับมือกับเรื่องพวกนี้ แล้วหวังว่าท่านจะช่วยพวกเราได้หลังจากสนทนากับผู้เฒ่า หมอผีตัดสินใจเดินไปยังศาลาการเปรียญในคืนนั้น แสงจันทร์ส่องสว่างลอดช่องหน้าต่างลงมากระทบพื้นไม้เก่าๆ กลิ่นอับชื้นและกลิ่นธูปลอยคุ้งไปทั่วบริเวณ หมอผีเริ่มทำพิธีเพื่อตรวจสอบพลังงานที่แฝงอยู่ในสถานที่แห่งนี้เขาจุดเทียนชัยสวดมนต์และร่ายคาถาด้วยภาษาโบราณทันใดนั้นเองอุณหภูมิในศาลาการเปรียญก็ลดลงอย่างรวดเร็ว เปลวเทียนสั่นไหวอย่างรุนแรง และมีเสียงกระซิบแว่วมาในความมืดออกไปออกไปจากที่นี่ หมอผีสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แข็งแกร่งและมุ่งร้ายเขาจึงรู้ว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด อดีตชาติที่ถูกลืม กลิ่นน้ำอบไทยโชยแรงจนฉุนกึกหมอผีสูงวัยในชุดขาวห่มคลุมเดินรอบศาลาการเปรียญอย่างเชื่องช้า ดวงตาขุ่นมัวทอดมองไปยังเสาไม้เก่าแก่แต่ละต้นด้วยความพินิจพิเคราะห์ ผู้เฒ่าบ้านยืนรออยู่ด้านนอกอย่างใจจดใจจ่อใบหน้าเหี่ยวย่นเต็มไปด้วยริ้วรอย แห่งความกังวลท่านหมอ เห็นสิ่งใดหรือไม่ขอรับ ผู้เฒ่าถามเสียงแผ่วเบาหมอผีไม่ตอบ แต่กลับยกมือขึ้น ห้ามไม่ให้ผู้เฒ่าเข้าใกล้ บริเวณศาลาการเปรียญราวกับสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แฝงเร้นอยู่ภายในมีพลังงานบางอย่างที่นี่ พลังงานแห่งความแค้นความอาฆาตหมอผีเอ่ยเสียงแหบพร่าเราต้องใช้พลังอย่างมากในการพูดแต่ละคำ เขาก้มลงสัมผัสพื้นไม้เก่าคล่ำคล้าฝ่ามือสั่นเทาเล็กน้อยทันใดนั้นเอง ภาพในหัวของหมอผีก็เริ่มพร่าเลือน ราวกับมีหมอกควันสีเทาปกคลุมคลื่นความร้อนแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เขาเซเล็กน้อยเกือบจะทรุดลงกับพื้น ผู้เฒ่ารีบเข้ามาประคอง แต่หมอผีกลับปัดมือออกอย่าแตะต้องข้าเสียงของเขาแผ่วเบา แต่แฝงไปด้วยความตื่นตระหนกภาพเบื้องหน้าเริ่มชัดเจนขึ้น ภาพของศาลาการเปรียญค่อยๆจางหายไป กลายเป็นภาพซ้อนของสถานที่เดิมแต่กลับแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เสาไม้เก่าแก่กลายเป็นเสาหินอ่อนสีขาวสลักลวดลายวิจิตรบรรจง พื้นไม้กลายเป็นพื้นหินขัดเงาวาววับ แสงตะวันสาดส่องลงมาต้องกับเครื่องประทองคำร่ามตา หญิงสาวในชุดไทยโบราณสีแดงสดกำลังร่ายรำอยู่กลางศาลาท่วงท่าอ่อนช้อยงดงาม ราวกับนางอัปสรจากสวงสวรรค์ภาพของหญิงสาวในชุดไทยโบราณชัดเจนขึ้นเรื่อยๆใบหน้าของนางงดงามราวกับเทพธิดา ผิวขาวผ่องเนียนละเอียดดวงตากลมโตเป็นประกายสดใสริมฝีปากแดงระเรื่อราวกับกลีบกุหลาบทรงผมเกล้าสูงประดับด้วยปิ่นทองคำร่ำนางร่ายรำด้วยท่วงท่าที่อ่อนช้อยงดงาม ราวกับต้องมนต์สะกดให้ผู้ที่ได้ชมต้องตะลึงงันแต่ในแววตาของนางกลับแฝงไปด้วยความเศร้าสร้อยความผิดหวัง และความแค้นเคืองราวกับนางกำลังแบกรับความทุกข์ทรมานแสนสาหัส หมอผีรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านออกมาจากตัวนางความเจ็บปวดที่ฝังรากลึกอยู่ในจิตใจมานานแสนนานภาพเปลี่ยนไปหญิงสาวไม่ได้ร่ายรำอยู่เพียงลำพังแต่มีชายหนุ่มรูปงามในชุดขุนนางยืนมองนางด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักใคร่ชายหนุ่มยิ้มให้หญิงสาวอย่างอ่อนโยนก่อนจะเดินเข้าไปโอบกอดนางอย่างแสนรัก ช่างเป็นภาพที่งดงามและน่าประทับใจราวกับความรักของทั้งสองจะไม่มีวันจางหายแต่แล้วภาพก็เริ่มบิดเบือน ชายหนุ่มในชุดขุนนางไม่ได้โอบกอดหญิงสาวด้วยความรักอีกต่อไปแต่กลับผลักนางลงกับพื้นอย่างแรงใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยความโกรธแค้นดวงตาแดงก่ำราวกับปีศาจร้ายเขาตะคอกใส่หญิงสาวด้วยคำพูดที่รุนแรงและหยาบคายหญิงสาวร้องไห้คร่ำครวญอ้อนวอนขอความเห็นใจแต่ชายหนุ่มกลับไม่แยแส ภาพสุดท้ายปรากฏขึ้น ชายหนุ่มในชุดขุนนางกำลังยืนอยู่บนแท่นประหารใบหน้าของเขาซีดเผือดดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวหญิงสาวในชุดไทยโบราณยืนอยู่เบื้องหน้าเขาดวงตาของนางเย็นชาและไร้ความปราณีนางยกมือขึ้นชี้ไปยังชายหนุ่มเป็นสัญญาณให้เพชฌฆาตลงมือประหารดาบใหญ่ถูกยกขึ้นสูงก่อนจะฟาดฟันลงมาอย่างรวดเร็วศีรษะของชายหนุ่มกระเด็นออกจากบ่าเลือดสีแดงสดพุ่งกระฉูดไปทั่วพื้นหญิงสาวมองภาพนั้นด้วยความสะใจก่อนจะหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งเสียงหัวเราะของนางก้องกังวานไปทั่วทั้งศาลาราวกับเสียงกรีดร้องของปีศาจร้ายหมอผีสะดุ้งโหยงตื่นจากภวังค์นิมิตในอดีตชาติหายวับไปกับตา เขาทรุดลงกับพื้นหายใจหอบถี่เหงื่อกาฬไหลซึมไปทั่วใบหน้า ผู้เฒ่ารีบเข้ามาพยุงเขาขึ้นหมอท่านหมอเป็นอะไรหรือไม่ขอรับหมอผีส่ายหน้าวิญญาณร้ายความแค้นการทรยศเขาพึมพำเบาๆราวกับกำลังพูดกับตัวเองที่นี่ที่มีวิญญาณร้ายสิงสถิตอยู่มันต้องการแก้แค้นมันต้องการทวงคืนสิ่งที่มันสูญเสียไปหมอผีเงยหน้าขึ้นมองศาลาการเปรียญด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เขารู้ว่าการเผชิญหน้ากับวิญญาณร้ายตนนี้จะเป็นสิ่งที่ยากลำบากและอันตรายที่สุดในชีวิตของเขา วิญญาณร้าย กลิ่นน้ำอบไทยโชยแรงจนแสบจมูก กลิ่นที่ปกติหอมเย็นกลับกลายเป็นกลิ่นอับชื้นและน่าสะอิดสะเอียนในยามค่ำคืนนี้ผู้เฒ่าสม ดวงตาขุ่นมัวมองไปยังศาลาการเปรียญเก่าแก่ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางหมู่บ้าน แสงจันทร์สาดส่องลงมา ทำให้เห็นเงาตะของศาลาดูน่าขนลุกอย่างประหลาด ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้วจริงๆ ผู้เฒ่าพึมพำกับตัวเอง เสียงสั่นเครือด้วยความหวาดหวั่น ตั้งแต่เมื่อวานที่ชาวบ้านได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากศาลาการเปรียญ ข่าวลือเรื่องวิญญาณร้ายก็แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว หลายคนเชื่อว่าวิญญาณของหญิงสาวที่เสียชีวิตอย่างปริศนาในศาลาเมื่อหลายสิบปีก่อนกำลังจะกลับมาทวงแค้น หมอผีชื่อดังจากต่างถิ่นถูกเชิญมาเพื่อปราบผีร้าย แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะทำสำเร็จได้ ในคืนนี้กลิ่นน้ำอบที่รุนแรงผิดปกติ บอกถึงความผิดปกติที่กำลังจะเกิดขึ้น ข้าวของภายในศาลาการเปรียญเริ่มเคลื่อนย้ายเองอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยเก้าอี้ไม้ล้มระเนระนาด พระพุทธรูปขนาดเล็กหล่นจากหิ้งกระจัดกระจายไปทั่วพื้น เสียงดังโครมครามสร้างความหวาดกลัวให้กับทุกคนที่ได้ยิน แม้แต่สุนัขในหมู่บ้านก็ยังหอนโหยหวนอย่างน่าเวทนา ผู้เฒ่าสมรู้ดีว่าวิญญาณร้ายตนนี้ไม่ใช่ผีธรรมดา มันมีความแค้นฝังลึกและพร้อมที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อแก้แค้น การเผชิญหน้ากับมันไม่ใช่เรื่องง่าย และอาจนำมาซึ่งความหายนะของหมู่บ้านทั้งหมด เงาดำทมิฬปรากฏขึ้นในความมืดมิดของศาลาการเปรียญมันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและไร้เสียง เหมือนกับสายลมที่พัดผ่านต้นไม้สูงใหญ่หมอผีร่างท้วมนั่งขัดสมาธิอยู่ตรงกลางศาลา มือถือลูกประคำสวดภาวนาอย่างต่อเนื่องเหงื่อไหลซึมตามไรผม แต่ก็ไม่สามารถขับไล่ความเย็นเยียบที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายได้ ออกไปที่นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า หมอผีตะโกนสุดเสียง แต่ดูเหมือนว่าวิญญาณร้ายจะไม่สนใจคำพูดของเขาเลยแม้แต่น้อย เงาดำเริ่มขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนกลืนกินความสว่างของแสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามา หญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้านกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว เมื่อเห็นเงาดำนั้นพุ่งเข้าใส่ร่างของหมอผีอย่างรวดเร็ว หมอผีพยายามร่ายคาถาป้องกัน แต่ก็ไม่ทันการ วิญญาณร้ายเข้าสิงร่างเขาอย่างง่ายดายดวงตาของหมอผีเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด พวกแกทุกคนจะต้องชดใช้เสียงทุ้มต่ำดังออกมาจากปากของหมอผี มันไม่ใช่เสียงของหมอผีอีกต่อไป แต่เป็นเสียงของวิญญาณร้ายที่เต็มไปด้วยความแค้น ผู้เฒ่าสมทรุดลงกับพื้นด้วยความสิ้นหวัง เขารู้ดีว่าสถานการณ์เลวร้ายกว่าที่คิดมากนัก วิญญาณร้ายตนนี้แข็งแกร่งกว่าที่ใครจะรับมือได้หมู่บ้านของเขาอาจต้องเผชิญกับเคราะห์กรรมครั้งใหญ่ พิธีสะกดวิญญาณ กลิ่นน้ำอบโชยแรงจนแสบจมูก หมอผีสูงวัยนั่งขัดสมาธิบนพื้นดินเย็นเยียบ ล้อมรอบด้วยเทียนขี้ผึ้งนับร้อยเล่ม แสงเทียนสั่นไหวตามแรงลมที่ลอดผ่านช่องไม้กระดานของกระท่อมเก่าคร่ำคร่า ผู้เฒ่าของหมู่บ้านนั่งอยู่ด้านหลังหมอผี ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นแห่งกาลเวลาและแววตาที่ฉายความกังวลอย่างเห็นได้ชัด คืนนี้เป็นคืนที่สำคัญที่สุดคือที่หมอผีจะต้องทำพิธีสะกดวิญญาณร้ายที่กำลังคุกคามหมู่บ้านแห่งนี้ วิญญาณร้ายตนนี้ไม่ใช่ผีธรรมดา มันคือวิญญาณของหญิงสาวในอดีตที่ถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมเมื่อหลายร้อยปีก่อน ความแค้นที่ฝังลึกทำให้วิญญาณของเธอกลายเป็นปีศาจร้ายคอยหลอกหลอนและทำร้ายผู้คนในหมู่บ้าน หมอผีได้รับรู้ถึงพลังอำนาจอันมหาศาลของมันตั้งแต่ครั้งแรกที่สัมผัสได้ถึงไอเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วบริเวณพิธี เขาจึงต้มตัวอย่างดีที่สุด เพื่อเผชิญหน้ากับวิญญาณร้ายตนนี้ ท่านหมอผีท่านแน่ใจหรือว่าจะสามารถสะกดมันได้ผู้เฒ่าเอ่ยถามเสียงสั่นเครือ พลังของมันแข็งแกร่งมากข้าเกรงว่าหมอผีเงยหน้าขึ้นมองผู้เฒ่าดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ไม่ต้องห่วงข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้ เขาตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น จากนั้นหมอผีก็หลับตาลงรวบรวมสมาธิทั้งหมดจิตใจของเขาแน่วแน่และสงบเหมือนผืนน้ำในทะเลสาบ เขาสูดลมหายใจลึกๆและเริ่มร่ายคาถาอาคมโบราณเสียงของเขาดังขึ้นเรื่อยๆก้องกังวานไปทั่วกระท่อม เสียงคาถาอาคมของหมอผีดังก้องกังวานขึ้นเรื่อยๆ แสงเทียนสั่นไหวรุนแรงขึ้นราวกับมีลมพายุพัดกระหน่ำ จู่ๆอากาศก็เย็นยะเยือกจนขนลุกซู่ ผู้เฒ่ารู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบมาสัมผัสที่ต้นคอ เขาเงยหน้าขึ้นมองหมอผีด้วยความหวาดกลัว ทันใดนั้นเอง แสงสีขาวสว่างจ้าก็พุ่งออกมาจากร่างของหมอผี มันเป็นแสงแห่งพลังศักดิ์สิทธิ์ที่สะสมมาจากการบำเพ็ญเพียรและการฝึกฝนคาถาอาคม แสงสีขาวพุ่งตรงไปยังจุดกึ่งกลางของกระท่อม ที่ซึ่งเงาทะมึนกำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ เงาดำนั้นค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนกลืนกินแสงสว่างจากเทียนไข เจ้าจะไม่มีวันหนีพ้น หมอผีคำรามเสียงดังลั่น เขายังคงร่ายคาถาอาคมไปอย่างไม่หยุดยั้ง พลังศักดิ์สิทธิ์ของเขากำลังปะทะกับพลังอำนาจอันมืดมิดของวิญญาณร้าย การต่อสู้ระหว่างแสงสว่างและความมืดมิดได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แสงสีขาวและเงาดำปะทะกันอย่างรุนแรง เกิดเป็นคลื่นพลังที่แผ่กระจายออกไปทั่วบริเวณกระท่อม ผู้เฒ่าต้องยกมือขึ้นปิดหูเพื่อป้องกันเสียงกรีดร้องโหยหวนที่ดังออกมาจากเงาดำ เขาไม่เคยได้ยินเสียงที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้มาก่อน หมอผีรู้สึกถึงพลังอันมหาศาลของวิญญาณอันร้ายที่พยายามจะเข้าครอบงำจิตใจของเขา เขาต้องรวบรวมสมาธิทั้งหมดเพื่อต่อต้านมัน เขาไม่สามารถยอมแพ้ได้ เขาปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้ให้ได้ การต่อสู้ระหว่างแสงสว่างและความมืดมิดดำเนินต่อไปอย่างดุเดือด หมอผีเริ่มรู้สึกอ่อนแรง เขาต้องใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อต้านทานพลังอำนาจของวิญญาณร้าย เขารู้ว่าหากเขาพลาดพลั้งเพียงเล็กน้อย วิญญาณร้ายก็จะสามารถเข้าครอบงำจิตใจของเขา และทำลายหมู่บ้านแห่งนี้ได้ทันใดนั้นเอง หมอผีก็เห็นภาพนิมิต ภาพของหญิงสาวในอดีตที่ถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม เธอกำลังร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดและความแค้น หมอผีรู้สึกสงสารเธอจับใจ เขาเข้าใจถึงความเจ็บปวดที่เธอได้รับ ข้าเข้าใจหมอผีพึมพำเบาๆ ข้าเข้าใจถึงความแค้นที่อยู่ในใจของเจ้า แต่เจ้าไม่สามารถจมอยู่กับความแค้นนี้ได้ เจ้าต้องปล่อยวางและไปสู่สุคติหมอผีรวบรวมพลังทั้งหมดที่มีและร่ายคาถาอาคมบทสุดท้ายคาถาแห่งการปลดปล่อย เสียงของเขาดังขึ้นก้องกังวานไปทั่วกระท่อม แสงสีขาวสว่างจ้าพุ่งออกมาจากร่างของเขาอีกครั้ง และครั้งนี้มันไม่ได้ปะทะกับเงาดำ แต่มันกลับโอบล้อมเงาดำไว้ เงาดำค่อยๆจางหายไป พร้อมกับเสียงกรีดร้องโหยหวนที่ค่อยเงียบลง แสงสีขาวค่อยๆเลือนหายไปเช่นกัน ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัดหมอผีลืมตาขึ้น เขามองไปรอบๆ กระท่อมทุกอย่างกลับคืนสู่สภาวะปกติ แสงเทียนยังคงสั่นไหวตามแรงลม ผู้เฒ่ายังคงนั่งอยู่ด้านหลังเขาด้วยสีหน้าตกตะลึง หมอผียิ้มออกมาอย่างอ่อนแรง เขาทำสำเร็จแล้ว เขาได้สะกดวิญญาณร้ายและปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้ไว้ได้ ความสงบสุขที่กลับคืน กลิ่นน้ำอบที่ฉุนรุนแรงคล้ายจะแทรกซึมเข้าไปในทุกณูของอากาศภายในศาลาการเปรียญ แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมาต้องพื้นไม้ขัดเงาเป็นประกายหลังจากค่ำคืนอันยาวนานที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ในที่สุดแสงสว่างแห่งความหวังก็เริ่มฉายให้เห็น หมอผียืนตระหง่านอยู่ตรงกลางศาลา ใบหน้าของเขาเปรอะไปด้วยเหงื่อและรอยเปื้อนจากการทำพิธี แต่แววตาของเขากลับเปล่งประกายแห่งชัยชนะ ผู้เฒ่าของหมู่บ้านเดินเข้ามาใกล้ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นจากการผ่านโลกมาอย่างโชกโชน บัดนี้กลับคลี่ออกเป็นรอยยิ้มแห่งความโล่งอก เขาจับมือหมอผีแน่น ขอบคุณจากใจจริงที่ช่วยกอบกู้หมู่บ้านจากหายนะ ท่านหมอผีท่านคือผู้มีพระคุณอย่างแท้จริง ผู้เฒ่ากล่าวเสียงสั่นเครือ พวกเราทุกคนต่างสำนึกในบุญคุณของท่าน หมอผีพยักหน้าเล็กน้อย ดวงตาของเขายังคงจับจ้องไปยังแท่นบูชาที่ซึ่งวิญญาณร้ายเคยสิงสถิต มันยังไม่จบสิ้นเสียทีเดียว เขากล่าวเสียงแผ่วเบาเราต้องมั่นใจว่าวิญญาณร้ายจะไม่หวนกลับมาอีก เรื่องราวของหญิงสาวในอดีตยังคงวนเวียนอยู่ในความทรงจำของทุกคน เธอผู้ที่ถูกวิญญาณร้ายครอบงำ ทำให้เกิดเรื่องราวเลวร้ายมากมายในหมู่บ้าน หมอผีรู้ดีว่าความสงบสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อวิญญาณของหญิงสาวได้รับการปลดปล่อยเท่านั้น เขาจึงตั้งใจที่จะทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้แก่เธอ เพื่อให้เธอได้ไปสู่สุคติภพ เช้าวันต่อมาชาวบ้านทุกคนร่วมกันทำบุญครั้งใหญ่ที่ศาลาการเปรียญ อาหารคาวหวานมากมายถูกจัดเตรียมอย่างพิถีพิถัน เสียงสวดมนต์ดังกระหึ่มไปทั่วทั้งบริเวณ หมอผีเป็นผู้นำในการประกอบพิธี เขาจุดธูปเทียนอธิษฐานขอให้วิญญาณร้ายจงไปสู่สุคติ และขอให้หญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายได้รับการปลดปล่อยจากพันธนาการ ผู้เฒ่าและชาวบ้านต่างช่วยกันถวายเครื่องบูชาแด่พระสงฆ์จิตใจของทุกคนสงบ และเปี่ยมไปด้วยความหวัง หลังจากเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์ชาวบ้านต่างร่วมกันรับประทานอาหารอย่างอร็ดอร่อย เสียงหัวเราะและรอยยิ้มกลับคืนมาสู่หมู่บ้านอีกครั้ง กลิ่นน้ำอบที่เคยฉุนรุนแรงบัดนี้กลับกลายเป็นกลิ่นหอมที่อบอวลไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ เมื่อแสงตะวันเริ่มลับขอบฟ้าหมอผีเดินไปยังบริเวณที่เคยเป็นที่ตั้งของศาลเพียงตาของหญิงสาว เขาจุดธูปและเทียนอีกครั้ง อธิษฐานขอให้เธอจงไปสู่ภพภูมิที่ดี เขาเชื่อว่าวิญญาณของเธอคงได้รับรู้ถึงความปรารถนาดีของทุกคนในหมู่บ้านแล้วในที่สุด ความสงบสุขก็กลับคืนสู่หมู่บ้านอีกครั้ง ชาวบ้านกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุข พวกเขาเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และระลึกถึงบทเรียนที่ได้รับจากเหตุการณ์ร้ายที่ผ่านมา หมู่บ้านแห่งนี้ได้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในประวัติศาสตร์ และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยความหวังและความศรัทธา